หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องการเรียนรู้ทักษะ ICT โดยใช้โครงการเป็นฐาน ในหน่วยที่ 6 นี้ มีวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมอยู่ 4 ข้อคือ 1. เพื่อให้ผู้เรียนสามารถอธิบายความสำคัญของการเรียนรู้ ICT ของครู โดยใช้โครงการเป็นฐาน 2. เพื่อให้ผู้เรียนวางแผนการสร้างสื่อนวัตกรรม โดยใช้วิธีการปฏิบัติงานโครงการ 3. เพื่อให้ผู้เรียนสามารถใช้ความรู้ด้าน ICT ในการสร้างชิ้นงานในโครงการ 4. เพื่อให้ผู้เรียนสามารถประเมินผลการสร้างสื่อนวัตกรรมได้อย่างถูกต้อง สาระการเรียนรู้ในหน่วยที่ 6 นี้ มีอยู่ 3 สาระด้วยกัน หัวข้อที่ 1 คือ แนวคิดเกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนรู้ ICT บนเว็บไซต์ โดยใช้โครงการเป็นฐาน หัวข้อที่ 2 คือลำดับขั้นตอนในการสร้างทักษะ ICT โดยใช้โครงการเป็นฐาน หัวข้อที่ 3 คือการประเมินทักษะที่เกิดจากการเรียนรู้โดยใช้โครงการเป็นฐาน หัวข้อ 6.1 การบูรณาการ ICT ในการเรียนการสอน ที่เป็นผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 คำถามของ หัวข้อนี้ก็คือ What is 21st century learning with project based learning? เมื่อมีการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะ ICT ในศตวรรษที่ 21 โดยวิธีการใช้โครงการเป็นฐาน ครูจะต้องดำเนินการอย่างไร ผู้เรียนควรที่จะมีพฤติกรรมการเรียนอย่างไร เมื่อพิจารณาถึงการใช้ ICT เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต พื้นฐาน ICT นั้นเนี่ยก็ควรจะต้องรู้ในระดับพื้นฐานทั่วๆไปก่อน ต่อจากนั้นก็ควรจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องของ IT การจัดการสารสนเทศเพื่อนำมาสู่การวิเคราะห์ การแก้ปัญหา แล้วก็การทำงานเป็นทีมได้ มีการใช้ ICT อย่างมีคุณค่าแล้วก็มีจริยธรรม รู้ วิธีการใช้ ICT เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ทั้งของตัวเองและของผู้อื่น รู้ในเรื่องของการพัฒนา ICT ทุกสาขาใน กลุ่มสาระต่างๆ สามารถที่จะเรียนรู้เนี่ยเปิดโลกได้ ด้วย ICT ทักษะพื้นฐานเพื่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ในศตวรรษที่ 21 นั้น คงจะต้องเกี่ยวข้องกับทักษะหลาย ๆ ทักษะ ในสไลด์นี้ได้ นำเสนอ แนวคิด เกี่ยวกับทักษะพื้นฐานเหล่านี้ เป็น ทักษะไป ได้แก่ทักษะทางภาษา ทักษะการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ ทักษะการสังเคราะห์ ทักษะการเผยแพร่ ทักษะการใช้สื่อสังคมออนไลน์ ทักษะการปลอดภัย ในการใช้ ทักษะการจัดเก็บข้อมูลต่างๆ ทักษะการวิเคราะห์ ทักษะการสืบค้นข้อมูล ทักษะคอมพิวเตอร์และเครือข่าย สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นทักษะพื้นฐานซึ่งผู้เรียนจะต้องมีเพื่อให้สามารถจะไปศึกษาหรือไปเรียนรู้เรื่องอื่นต่อไป เกี่ยวกับทักษะของผู้เรียนเหล่านี้จะขึ้นอยู่กับการจัดประสบการณ์ ของครู ซึ่งผู้เรียนจะเข้าไปมีส่วนในการ พัฒนาตัวเอง แล้วก็ลงมือทำด้วยตัวเอง ในสามเหลี่ยมแห่งการเรียนรู้นี้แบ่งออกมาเป็น2ส่วนด้วยกัน คือส่วนที่เป็น Active Learning กับส่วนที่เป็น Passive Learning ส่วนที่เป็น Active Learning นั้นเป็นส่วนของฐานของกรวย ซึ่งเป็นกรวยประสบการณ์ตามแนวคิดของเอ็ดการ์เดล จากส่วนล่างสุด ที่เป็นลักษณะของการเรียนรู้โดยการทำด้วยตัวเอง หรือการเรียนรู้จากของจริง จนกระทั่งไปถึงส่วนของ การเข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องของการ เสวนาหรือการอภิปราย ซึ่งจะเป็นลักษณะของ Active Learning ส่วนของ Passive Learning นั้นเป็นส่วนที่ผู้เรียนไม่ได้มีส่วนในการที่จะเข้าไป จัดการกระทำหรือมีกิจกรรมร่วม แต่เป็นผู้ที่ได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆมา ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ตรงกลาง เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ต่างๆใน พื้นที่จริง ซึ่งสามารถที่จะ observe ได้ หรือสังเกตได้ จนกระทั่งถึงไปถึงของปลายยอด ส่วนของกรวย ซึ่งเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของการอ่าน ซึ่งส่วนของการเรียนรู้ส่วนนี้ถือได้ว่าเป็นส่วนของ passive learning การเรียนรู้ในลักษณะที่ถูกต้องและทำให้เกิด ความสามารถในการนำไปสู่การปฏิบัติได้ คือส่วนที่เป็น active learning แต่อย่างไรก็ตาม passive learning ก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ในกระบวนการเรียนรู้ด้วยเช่นเดียวกัน ในสถานการณ์หรือสถานภาพบางอย่างที่จำเป็น ซึ่งไม่สามารถที่จะนำไปสู่การทดลองหรือทำจริงได้ พีระมิดการเรียนรู้นี้ได้มีการ แบ่งแยกส่วนที่เป็นฐานกรวยไปถึงยอดกรวย ให้เห็นว่าส่วนแรกนั้นที่อยู่บริเวณฐานกรวยนั้น เป็นส่วนที่ผู้เรียนนั้นมีความสามารถในการเรียนรู้ จนสามารถที่จะ create มีการคิดสร้างสรรค์ กระทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองได้ ซึ่งการเรียนรู้ในลักษณะนี้นั้นจะเป็นการเรียนรู้เอง ในแนวคิดที่เป็น ทฤษฎี constructivism หรือเป็นโครงสร้างการเรียนรู้โดยการใช้โครงสร้างด้วยตัวเอง ส่วนบนซึ่งเริ่มจากในส่วนที่เป็นการสาธิต การได้ยิน การได้อ่าน การบรรยายนั้น เป็นส่วนของการ consume หรือการเสพ หรือการรู้โดยการดูด้วยการเห็น ซึ่งเป็นลักษณะของการเรียนรู้แบบถ่ายทอดองค์ความรู้ informative learning หรือจาก outside มาหา inside อัตราความทรงจำต่างๆของการเรียนรู้ที่เป็นพีระมิดเป็นรูปพีระมิดการเรียนรู้นั้น จะพบว่าส่วนของฐานพีระมิดนั้นจะมีอัตราการทรงจำ ของการเรียนรู้นั้น สูงกว่าส่วนที่อยู่ปลายยอด ซึ่งมีความทรงจำเฉลี่ยน้อยกว่า ตามตัวเลขที่ปรากฏอยู่ในสไลด์ จากฐานของกรวยนั้นจะมีความทรงจำ เฉลี่ยของการเรียนรู้ 90% และสูงและต่ำลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงส่วนบนสุดที่เป็นการเรียนรู้จากการบรรยาย เพียง 5% เท่านั้น